สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายท่านแหละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มแบ้ Channel นะครับ วันนี้ส้มแบ้ก็จะพามารีวิวรถมือสองอีกแล้วนะครับ รถมือสองคันนี้เป็น isuzu d-max ครับผมอ่าสภาพสวยเลย โอ้รถอะไรเนาะ <laughs> สภาพสวยเลยครับผมคันนี้ isuzu d-max ท่านใดที่ชอบ Isuzu อยู่แล้วครับผมติดตามส้มแบ้มาเลยว่า จะสวยแค่ไหนราคาจะโดนใจใครหลาย ๆ คนหรือเปล่า ไปดูกันเลยพี่น้อง นี่แหละครับผมคันนี้ครับผม Isuzu ครับผม isuzu d-max ครับผมเป็น isuzu d-max จดทะเบียนปี ห้าสองอืมจดทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ รถยังสวยครับผม สีเดิมๆเลย สีนี่เดิมๆเลยครับผม สีเดิมๆไม่ได้มีการทำสีมาแต่อย่างใดพี่น้องอ่ะสวยนะครับสวยครับผมสีเดิมๆเลย นี่ก็ภาษีก็ไปต่อไปปีหกห้าอ่าอ่าดูครับเดี๋ยวจะพาดูรอบๆคันเลยวันนี้ ดูรอบๆคันเลยเนาะรถจดทะเบียนปีห้าสองนะครับ ในราคา สองแสนเอ็ด สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ราคานี้ต่อรองกันได้นะครับผมผมตอนนี้อยู่ที่เต็นท์เสียแอรถมือสองสาขาอำเภอเซกานะครับ สาขาอำเภอเซกา ก็จะสีส่วนมากก็จะเนี่ยเป็นรอยเกิดจากการใช้งานเนาะก็ธรรมดาครับเกิดจากการใช้งานแต่ว่าสภาพนี้ผมว่ากับราคานี้ผมว่าโอเคกันอยู่นะ ใครที่อยากจะได้อีซูซุไปใช้งานนะครับเอาไล่ไปทีละจุดทีละจุดแล้วพี่น้องเอ๋ยไล่ไปไล่ไป ก็จะมีรอยขีดข่วนอ่ารอยขีดข่วนธรรมดาครับผมแต่ว่าถ้าไปทำสีใหม่ก็ไม่แพงนะครับไม่แพงไม่แพงส่วนยางนะครับผมยางก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับใช้ได้อยู่ปีสองปีได้อยู่อ่าจะมีตรงรอยนี้นิดนึงนะครับผมเนาะตรงรอยนี้นิดนึงก็เกิดจากการใช้งานนี่แหละเนาะ แต่สภาพโดยรวมแล้วผมว่าโอเคอยู่นะ คันนี้นะ ในราคาไม่แพงเนาะ ราคาหลัก สองแสนเนี่ย ขอดูฝาท้ายนะครับผม อ่าฝาท้ายนะครับ รถคันนี้เจ้าของเก่ายังใช้งานอยู่นะครับเจ้าของเก่าใช้งานอยู่แกเอาไว้ไป ใช้อยู่ในสวนเนี่ย อ่าไปบรรทุกฟาง อ่า เพราะว่าเจ้าของเก่าแกน่าจะเลี้ยงวัวอ่าเลี้ยงวัว ไล่ไป ตามจุด mark ครับผมจุดเนี้ย ก็ไม่มีการเฉี่ยวชนนะครับเนี่ย อาจจะมีสนิมตรงนี้นิดนึง อ่าไล่มาไล่มา มีกระบะ liner ให้ด้วยปิดฝาท้ายก่อน เรามาดูข้างล่างกัน คันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับ ช่วงล่างก็โอเคครับผมใช้ได้เลย ใช้ได้เลย รถคันนี้ป้ายทะเบียนอยู่ที่จังหวัดนครพนมเด้อ ป้ายทะเบียนอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ แต่ว่ารถอยู่ที่อำเภอเซกา อ่า ไล่มาไล่มาครับส่วนด้านนี้ อาจจะมีรอยขีดข่วนตรงนี้นะครับ แต่ก็ตามสภาพเลยตามสภาพเพราะว่า ไม่เคยทำสีมาอย่างแน่นอน ไม่เคยทำสีมาอย่างแน่นอนเลยเอา เราไปดูด้านในไปดูด้านในด้านในห้องผู้โดยสารโอ้ เบาะสวยเลยนะครับ คันนี้แคปเปิดไม่ได้เด้อ คันนี้แคปเปิดไม่ได้นะครับ สวยครับสภาพสวยเลยกระจกไม่แตกไม่ร้าวครับผมกระจกไม่แตกไม่ร้าวเอา เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นนั่งเลย ชึบ ยึบ อ้าว สวยนะครับส่วนคอนโซลนี่สะอาดเลย คอนโซลนี่สะอาดเลยนะครับ กระจกไม่แตกไม่ร้าว อขอติดเครื่องดูหน่อยสิ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเด้อเกียร์ธรรมดา อ่าเบรกมือก็ โอเคครับผมใช้ได้ ใช้ได้ สตาร์ทดูหน่อย ชึบ ไฟโชว์นะครับ รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สองร้อยยี่สิบ กิโลนะครับคันนี้ โอ้ ทีเดียวติดตึ้มเลยพี่น้อง ครั้งเดียวติดเลย มีเครื่องเสียงเอาเปิดแอร์ดูหน่อยสิ โอ้แอร์เย็นครับแอร์เย็นดี แอร์เย็นครับผม ผมว่าครับภายในนี่สวยเลยนะ ภายในนี่สวยเลยส่วนห้องแคปเนี่ย ก็กว้างขวางดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ กระจกไม่แตกไม่ร้าวสะอาดดีครับสะอาดดีสวยเลย ด้านในห้องเครื่องนะครับ สวยครับสวย ห้องผู้โดยสารนี่สวยเลย ใครที่ชอบ isuzu d-max อยู่แล้วนะครับผมคันนี้ราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทราคานี้ต่อรองกันได้ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไง เรามาดูห้องเครื่องกันว่า สวยไหม ชึบ ดูด้านในห้องเครื่องกันหน่อยชึบ เปิดตรงไหนอ่ะ อ๋อ โอ้ ห้องเครื่องก็สวยเลยครับ ห้องเครื่องสวยครับผมแผ่นนี้ยังอยู่เหมือนเดิม แผ่นนี้ยังอยู่เหมือนเดิม สวยครับสวย นี่ก่อน สวยครับสวยครับในราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาท รถคันนี้ในราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทใครที่ชอบ isuzu d-max อยู่แล้วนะครับผม ใครที่ชอบ isuzu d-max แล้ว อย่าลืมครับคันนี้แนะนำเลย ขอแนะนำเลยครับคันนี้ สวยจริงสวยจริง ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรแปะไว้ในใต้คลิปเด้อ เอาเบอร์โทรแปะไว้ในใต้คลิปนะครับแล้วก็ อยากจะสอบถามเรื่องอะไรหรืออยากจะให้ไปคอมเมนต์รถ คอมเมนต์ตรงจุดไหน หรืออยากจะให้ไป รีวิวรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรก็ทักมาในใต้คลิปได้ครับผมเดี๋ยว ส้มแบ้จะพาไปรีวิว ไป ถ่ายให้ดูนะครับผม รถคันนี้ราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาท เต็นท์อยู่ที่อำเภอเซกาครับผมเสียแอรถมือสองอืม isuzu d-max มีรถอยู่หลายๆคันเลยครับผมมีรถอยู่หลายๆคันเลย ก็ฝากพี่น้องทั้งหลายกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ